สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีมากๆเลยวันนี้เรามาอยู่ในเกม G Oh my god มีคนตราปะปั๊บข้างบนนะครับผมใครวะ นะครับน้องกระจอกด้วยมะเราชื่อชูรั่วเอี้ยนนะครับ น้องชูรั่วเอี้ยนของเรานะครับเป็นอาชีพนักดาบดาบใหญ่บึ้บเลยนะครับ ไง ลองฟันดูสุดยอดปะล่ะ อุ้ยตัวนี้มันคนมันเยอะจังวะไอ้ยะไอ้ยะ ขอนี้ก่อนนะครับขอมาอยู่ อันนี้เป็นสัตว์ขี่ด้วยนะฮะ เอาละครับเรามารีวิวคร่าวๆกันก่อนเริ่มจากอาชีพนะฮะสำหรับเกมนี้จะมีหลายอาชีพด้วยกันนะครับแต่ในที่นี้ผมจะเล่นนักดาบก่อนแล้วกันนะครับชื่อชูรั่วเอี้ยนนะครับชื่อมั่วมานะครับผมนะฮะ อาชีพนักดาบนะครับมี skill อะไรบ้างนะครับเราคลิกที่ไอหน้าตัวละครทางด้านมุมซ้ายบนเลยนะฮะแล้วก็ไปที่กลยุทธ์เกมนะครับก็จะเห็น skill ต่างๆนานามากมายนะครับ skill หนึ่งนะครับส่วนมากโดยทั่วไปแล้วจะเป็น skill ที่โจมตีรอบตัวนะครับแล้วก็ระยะมีค่อนข้างกว้างพอสมควรเกลียววายุตัดนะครับเป็นหมุนโจมตีอย่างรวดเร็วหมุนเป็นรัวรัว รัวมากอ่ะ ต้องบอกว่ารัวมาก รวมปานพิฆาตนะครับเป็น skill ประเภทที่ต้องเรียกได้ว่าเป็น combo นะครับเป็น combo ประมาณ 2-3 ทีต่อเนื่องสามารถโจมตีหมู่ได้เหมือนกันนะครับ คมดาบอีไอโตะนะฮะโอ้โหโคตรญี่ปุ่นมาเลยนะครับบลูบองแบลไอคิวคิวอาโนเนะจิ้มเรียมจะแป๊กเก้มากเลยนะฮะสำหรับเพลงดาบคมดาบ EI เนี่ยเป็นการฟาดฟัน1ฉับนะครับแต่ว่ารุนแรงอย่างมากเลยทีเดียวเอาไว้ตีบอสอะไรอย่างงี้ไง โจมตีกวาดล้างศัตรูนะก็เป็นการตวัดดาบไปข้างหน้านะครับศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะโดนทั้งหมดเลยนะครับก็แล้วแต่จะชอบนะฮะว่าจะใส่อะไรอันนี้เป็น skill เดียวมีใครปล่อยพายุหิมะ ข้างนอกเอ่ย <laughs> นี่เป็น skill เดียวที่เราสามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าความรุนแรงจะไม่ค่อยแรงนะจะไม่ค่อยแรงมากมายนักแต่ว่าจะตึง คู่ต่อสู้ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า จะใส่อะไรคือการใส่ skill เนี่ยจะใส่ได้แค่3อันเท่านั้นนะอันนี้เป็น skill พุ่งเข้าใส่แล้วก็ตึงศัตรูนะครับเหมาะสำหรับการ PVP นะ มาดู ท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายของอาชีพนักดาบเป็นยังไงนะท่าไม้ตายของอาชีพนักดาบเป็น buff นะครับผมนะฮะ จะเป็น buff ซึ่งในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนักรบจะพลังกายพลัง ทางเพศพลังทุกอย่างเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ทำให้เรา buff ท่าไม้ตายก่อนเราก็โจ้พึมพรึมพึมโจ้เลยนะฮะ ส่วนนี้กระบวนท่าพิฆาตนะครับกระบวนท่าพิฆาตของนักดาบเนี่ยเป็นการฟาดฟันอย่างรุนแรงนะครับโบกสะบัดโจมตีอย่างซ้ำๆนะครับ นั่นไงโจมตีอย่างนี้เลย ซึ่งความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะเหมาะกับการใช้ buff ถ้าไม่ตายก่อนนะครับใช้ buff เทพสงครามลงสถิตก่อน นะครับพอใช้ buff เทพสงครามปุ๊บจัดร่ายพลังดิบก่อนเลยนะครับไม่มีร่ายพลังสุกนะฮะโอเคเรามาดูทีละท่ากันเหรอ ก็จะมีฟันธรรมดาเย่ ฟันธรรมดา อันนี้เป็นท่า นี่ครับเกลียวขึ้นมาเลย ค่อนข้าง กินพื้นที่ระยะไกลพอสมควรอันนี้คนดับ EI ชวบ คนดับ EI นะครับผมอันนี้เป็น ท่าฟัน3ทีต่อเนื่องนะครับ ค่อนข้างมีระยะไกลนะครับทำ combo ได้ดีเนี่ย อันนี้เป็นเทพสงครามอาทิตย์ buff ไปดิ ซึ่งการ buff เนี่ย ต้องรูด ตรงเนี้ยรูดตรง skill อะขึ้นไปนะครับ สำหรับใครที่เล่นเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นท่าโบกสะบัดดาบพิฆาตศัตรู นี่ไงอึ๊บ มองเห็นไหม มีคนฟันอยู่แม่งมึนเคยดึมบื้อมากเลยชิบหาย โอเคหลังจากนั้นนะครับเรามาดูที่ภูตขุนพลกันบ้างซึ่งการเล่นเนี่ยเราจะสามารถเอาภูตขุนพลลงได้1ตัวนะครับ1ตัวเท่านั้นนะฮะที่เดินตามเราอยู่นี่ก็คือคุณชายอู่นะครับคุณชายอู่ก็เป็นขุนพลฟรีที่ได้มาจากการเล่นเกมเลยนะฮะก็คือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องสู้กับคุณชายอู่แล้วคุณชายอู่ก็จะยอมจำนนต่อเราแล้วก็มาเป็นพวกเราง่ายๆมาเป็นเบสเราตัวแรกนะครับเป็นขุนพลระดับฟ้านะฮะ ซึ่งขุนพลเนี่ยจะมีหลายสีด้วยกันจะมีทั้งสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีส้มสีส้มนี่จะเป็นระดับสูงสุดนะครับผมนะฮะ คุณชายอู่ตอนนี้ก็มีผมก็มีอะไรบ้างมีคุณชายอู่ระดับฟ้านะครับ ผู้ธนูระดับฟ้าเหมือนกันผู้ธนูระดับฟ้าเหมือนกัน อันนี้หีอะไรเนี่ยอ๋อคุณชายอู่อีกแล้วจะอู่หลายอู่ทำไมวะ อันนี้เป็นซียาซีย ซียนะครับซียสีฟ้าเหมือนกันอันนี้จอมพลพิรุณโอ้ฟ้าเยี่ยมกันนั่นแหละเรา เนี่ยนั้นๆนะครับ ขุนพูดขุนพลเหยา ขุนพลหยาเป็นน้องหมาว่ะ อะไรอ่ะ ก็น่ารักดี ใช้ได้ นะครับ ก็มีหลากหลายตัวแล้วแต่ว่า ซึ่ง ระดับสีเนี่ย สีส้มจะมี stat แล้วก็พลังอะไรบาบาแล้วก็การใส่ skill เนี่ยสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าสีส้มเนี่ย จะเปิดช่องใส่ skill ด้วยนะครับช่องใส่ skill พวกเนี้ยนะฮะยังไม่เปิดใช้สำหรับสีฟ้านะครับ อันนี้ต้องสีม่วงขึ้นไปสีส้มขึ้นไปถ้าเกิดว่าสีส้มเนี่ยจะใส่ได้3สล็อตเลยทีเดียวนะฮะส่วนสีฟ้าเนี่ยจะแค่สล็อตบนสล็อตล่างนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนใส่ได้ ตามใจชอบยกเว้น skill แรก skill แรกเริ่มต้นจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้เข้าใจปะ นะฮะอย่างเช่น เราจะไปใช้น้องหมาอยู่ไหนวะหมากูอยู่ไหน นะครับหมาเรานะครับ skill นี้อะไรเนี่ย กลืนแสงมันเหล็กเราไม่สามารถถอด skill มันออกได้นะเนี่ยไม่สามารถตัดออกได้เฮ้ยเนี่ยตัดออกไม่ได้ skill ตัดออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็น skill เริ่มต้นของตัวละครตัวนั้นนะครับ แต่ที่เป็นบวกเนี่ยเราสามารถใส่แล้วก็ตัดออกได้หมดอย่างเช่นเราจะอันนี้อะไรเอ่ย เป็น skill ติดตัวใส่ได้แต่ skill ติดตัวที่เพิ่ม stat นะครับ ใส่แม่นยำไปปึ๊บถอดออกได้ไหมตัดออกได้ชิวๆไม่ยาก นะครับการอัปเกรดการเลื่อนขั้นก็เช่นกันนะครับการอัปเกรดก็บวกเลเวลไปเลื่อนอัตโนมัติเวลไปเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะเป็นบวก1บวก2บวก3อะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ โอ้โถโถโถ เอาละครับพาหนะโอ้โหพาหนะนี่ถ้าให้พูดถึงเกมนี้ก็ มีของฟรีมานะครับของฟรีก็คือนกไอ้นกเวนเนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ย นะครับพาหนะ ซึ่งการอัปเกรดเจ้านกเนี่ยอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มเปลี่ยนระดับนะครับเปลี่ยนระดับจริงๆนะครับอย่างเช่น เนี่ย เราละได้แล้วนะ ได้นกตัวนี้มาแล้วพอเราเปลี่ยนอัพไปเนี่ยอัพไปเป็นขั้น2เนี่ย ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นปีกวิญญาณเบานะครับเงื่อนไขการรับคือพัฒนาถึงขั้น2เห็นไหมครับการพัฒนาถึงขั้น2ใครตีข้างนอกไอ้สัตว์โอเคนะครับนี่ครับเราก็กดอัพไป อัพไปอัพไปอัพไป สองยังวะยังไม่สองนะครับเพราะว่าไอยาหาเนี่ยหมดนะครับ เมื่อมันขั้น1ระดับ9ระดับ10เนี่ยมันจะเปลี่ยนขั้นเป็นขั้น2นะครับขั้น2เราก็จะได้ปีกนี้มาเลย ขั้น3เป็นอะไรวะเนี่ยนี่ขั้น4วะ อันนี้ขั้น7อันนี้ขั้น9ขั้น3เป็นนกไฟวะเฮ้ยทำไมดูเท่จังเลยนี้ นั่นแหละครับท่านผู้ชมนะฮะ กว่าจะขั้นสุดท้ายเนี่ย ก็ตีเยอะแยะเหมือนกัน โอ้กูเลยอีกแล้วเนี่ย เอาละครับต่อไปไปดูอะไรเอ่ย dungeon เย่ dungeon ต้องบอกว่ามีเสียงปองแปงปองแปงไอสัตว์ ใจเย็นๆข้างนอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกันครับผม โอ้เสียงดังเสียงดัง มาหลบหลบมานี่ลูกมานี่ลูกคุณชายอู่มานี่ลูกโอเค dungeon นะครับเมนูด้านบนคลิกไปเลยนะครับมี dungeon ปกติ dungeon วีรบุรุษนะครับ dungeon ประจำวัน dungeon ทารบ dungeon สายโลหิตโอ้เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ dungeon ปกติก็จะมีเก็บพวก ค่าประสบการณ์บลาบลานะครับ dungeon ประจำวันอยู่ไหน dungeon ประจำวันจะมีพวกการ์ดเอาไว้อัปเกรดขุนพลด้วยนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ตีบวกตีแบกอะไรเงี้ย dungeon วีรบุรุษนะครับอันนี้จะเป็นดันค่อนข้างยากหน่อยนะครับจะมี drop พวก item แล้วก็อีกค่าประสบการณ์เหมือนกัน ซึ่ง dungeon วีรบุรุษเนี่ยจะลงเป็นปาร์ตี้เท่านั้นนะครับเราสามารถกดเร่งทีม นะครับแล้วก็รอปาร์ตี้เข้ามาได้ ก็คือประมาณว่าหาสุ่มปาร์ตี้นั่นแหละนะฮะ เอาละเราจะไปลงอะไรดี dungeon ประจำวันไหม dungeon ประจำวันดีกว่าลงโชว์ซะหน่อย ปาลูก dungeon ประจำวันนะครับตีให้ครบ8 wave ก็จะได้ผ่าน โอเคมา ลืมบอกว่าเราสามารถ bot ได้นะครับโอเคเรากดออนไลน์ค้างไว้ มันจะ bot เลยทันที มึงก็ bot ให้เต็มที่หน่อย นี่นะครับไม่ยากอะไรมากนะครับ แล้วก็ขุนพลแล้วเนี่ยถ้าเป็นระดับสีส้มเนี่ยเราสามารถใส่ skill แล้วก็ mix ความสามารถมันเนี่ยได้ช่วยเหลือเราได้ดีพอสมควรเลย ไม่พอสมควรแหละช่วยเหลือได้เยอะมากนะครับเพราะมันมีแค่ตัวเดียว โอ้ระเบิดระเบ้อ โอเคตีมอนพวกเนี้ยเราไม่ค่อยสะใจเรารู้สึกเฉยๆมากเรากดออกเลย เราไม่สนใจเราจะออกไม่ผ่านช่างมัน เราเอาอินดี้ไง ทีนี้ ไปหาคนตีดีกว่าวะ ตีใครดีอะแผนที่นี้มีให้ใครตีบ้างมีใครให้ตีได้บ้าง แล้วกูเปิด PK อะ ซึ่ง การอธิบาย PK เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่า สามารถสังหารผู้เล่นแดงได้ โดยไม่ต้องอยู่ในค่ายกลนะครับ 1โหมดสันติเย้โหมดสันติไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับเป็นพวกรักสันติสันโดษมากๆโหมดรวมโจมตีได้ผู้เล่นทั้งหมดยกเว้น โหมดสันติงั้นเอาโหมดรวมเลยดีกว่าหรือโหมดกองทัพดีกองทัพนี่ค่อนข้างง่ายนะ เฮ้ย โจมตีได้ยกเว้นผู้เล่นกองทัพในโหมดสันติที่ไม่ใช่ฝ่ายตนเข้าใจไหมวะโหมดสันติที่ไม่ใช่ฝ่ายตน กูงงเอาโหมดรวมดีกว่า ไปเลยลูก รวมลูก กูโจมตีใครได้ยัง ตอนนี้มีใครกูตีไหมตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าด้วย ฮัลโหล กูฟันไอ้นี่ใคร กูฟันหมดกูฟันหมดกูปั่นแรงเลยดีกว่า กูปั่นหมดนะกูปั่นหมด ใครวะ ให้กูตีปะ เอามันตีศัตรูอยู่มันไม่ได้เปิดสินะเฮ้ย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 สัตว์ได้สัตว์ได้เฮ้ย เฮ้ยใครวะใครวะใครวะอ๋อศัตรูไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมึงมาไอ้วะไป เฮ้ยมาศัตรูไอ้สัตว์ศัตรู พี่แกพี่แกพี่แก พี่แก พี่แก พี่แกพี่แกพี่ไอ้ตีเลยตีมันดิ ตีมันตีมันลงตีมันลง ตีมันไอ้มึงตายยังเดี๋ยวก่อนไอ้เนี่ยอยู่นี่ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ไอ้สัตว์เฮ้ยมันนี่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  เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาดิเอาดิ ว้า กูฆ่ามันเรียบร้อยแล้วบไรบไรบ ไร เฮ้ยน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กไอ้ตัดน้องเล็กเฮ้ยกูเอากูบวกกูบวก เฮ้ยกูบวกไงไม่อะไรไม่รู้กูบวกก่อน เฮ้ยกูบวกกูบวกเอ้ยเอ้ยเอาดิวะ เอ้ยเอ้ยโอ้กูเอ้ยเอาดิเอาดิเอาบัว เฮ้ยกูจะฟันคนสัตว์เอ้ย จะฟันคนเอาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิวะ อันนี้กู <laughs> เหมือนจะยืนนิ่งรอฟังหรือเปล่า ไม่รู้ว่าฟันแหลกแล้ว เฮ้ยคือมันไม่ล็อกเป้าอ่ะมันไปล็อกคนอ่ะสัตว์ เฮ้ย อะไรกูฟันกูตามฟัน เฮ้ยมันถึกเกินไปว่ะเฮ้ยบ้าหรือเปล่านักรบแบ็คไอออนนี่มันฉายาพลัง 15,000 นะครับเราหนีก่อนดีกว่าก่อนที่จะตาย โอเคนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะฮะ การเดี๋ยวก่อน เวลนี่ว่ะโอเค สำหรับเกมนี้นะครับก็ PK ค่อนข้างอย่าไปกวนตีนเข้ามากนะครับอาจจะโดนแบบซัดหวดได้สำหรับคนที่ชอบเกม PK เนี่ยสามารถหาได้นะครับใน App Store และ Play Store นะครับซึ่ง search คำว่าปุ๊ป้ายนะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ว่าต้อง search ยังไงนะครับถึงจะเจอเกมนี้นะฮะ นั่นแหละครับทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะฮะท่านสามารถไปลองเล่นดูได้ซึ่งมีประมาณ3หรือ4อาชีพวะ ดึกแล้วความจำสั้นมากตอนนี้ นะครับ โอเคก่อนจากกันเราต้องมาตีบวกกันดีกว่า ซึ่งการตีบวกเกมนี้เป็นอะไรที่ตีบวกง่ายมากมันง่ายตรงไหนหรือเปล่ารู้ที่ตรงว่าเราไม่ต้องหาของเพิ่ม ซึ่งของเนี่ยมันจะล็อกไว้เลยว่าของเป็นยังไงเราครับโดยที่ชี้ตัวละครไปที่สมบัติลับนะครับ ของเนี่ยมันจะล็อกไว้เลย มันจะล็อกอย่างนี้เลย นั่นแหละครับเรามาดูกันว่ายังไงโอเคเนี่ยอย่างเช่นของนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับมีเพชรเราก็ตีไปตีไปนะครับ ตีไปตีไป เอามาดูอัปเกรดอัปเกรดจะเป็นการอัพขั้นระดับนะครับอย่างเช่นเห็นปะ ว่า ทางอันตรงกลางเนี่ย สร้อยคอมันเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับเนื่องจากว่ามันอัปเกรดระดับไปแล้วนะครับ นะ โดยที่เราไม่ต้องหาของเพิ่มเราสามารถอัปเกรดระดับแล้วก็พัฒนาเป็น silver หาเหวเลยได้ก็คือพัฒนาระดับให้กลายเป็น ความ rare เพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนว่าเราไม่ต้องหาของเราแค่หาของมาตีบวกเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งหาของ rare หาของส้มของม่วงไม่ใช่ไม่ต้องหาเลยหาไอ้เพชรพวกนี้มาตีบวกแล้วก็ทำเวลให้ถึงก็พอแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายนะแล้วก็มีการใส่เพชรใส่บ้าๆบอนะครับใส่เพชรยังใส่เอายัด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 กูยัดอย่างเดียวเลย ง่ายๆแค่นี้เองซึ่ง ระบบมันก็ให้มาอยู่แล้วนะครับซึ่งการตามหาเพชรก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายลองมาเล่นดูได้นะครับสามารถ ตีคนที่กำลังสู้ monster อย่างเมามันเนี่ยเราก็ยัด skill หมู่ใส่เลยนะครับสบายจบแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจปุ๊ป้ายนะครับก็ไป search ดูมันได้นะก็มาลองเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเวลเหมือนกันตอนนี้อีกตัวหนึ่งของผมนะครับเลเวล30กว่า36 3 36 37แล้ว ผมไปฟาดเขาอย่างเมามันโอเคเดี๋ยวผมไปก่อน ใครที่ดูคลิปไม่ต้อง add ตัวนี้มานะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เล่นนะครับตัวนี้ทำนักดาบให้ดูเฉยๆตัวที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวนักเวทนะครับผมนะฮะ นั่นแหละชุบๆเราเจอกันกับปุ๊ป้ายไปลองดูได้เลยไป อะไร โอ้ยเหนื่อยวะ เมื่อกี้เกือบโดนหนูเล็กแม่งซัดหน้าแล้ว เป็นกรรม